เนย ทำอะไรคะ อี
อันนี้มันซื้อหนึ่งแถมหนึ่งหนูเลยซื้อมา
แล้วคะไหนเอามาดูชิสวัสดีค่ะหรือยังเนาะ
สวัสดีค่ะหนูจะมารีวิว อะไร
มันคืออะไรเอ่ย โอ้โยกไปโยกมาเดี๋ยวหยุด stop อันนี้เจ้าหญิงเป็นที่หมุนเหรอหมุนลูกอมเจ้าหญิงอ่ะ
อืม มันเปิดตรงไหนอ่ะ
แกะได้ไหมเนาะ คนจะรีวิวไง
หนูซื้อให้พี่อยู่ แกะง่ายมากเลยแฮะ
ขาว อ้ายไม่ใช่ฟันได้ไหม
ไม่รู้
เอามานี่เดี๋ยวแกะ มีกี่สี
สีสี สองสี
สีอะไร
มีสีชมพูเข้มกับสีชมพูอ่อน
เป็นรูปอะไร ทั้งสองอัน
เป็นรูปเจ้าหญิง
อันนี้เป็นเจ้าหญิงอะไรมั่ง
มีเจ้าหญิงธรรมโนไว้ธโนไว้ก็มีแต่ว่าที่ที่สองคนนี้คือใครอ่ะ
ใครเบลกับใครอะ
หมุนตรงนี้เลย
ซินเดอเรลล่าไง อืมหมุนข้างบนออกก่อนไหม
หมุนง่ายจัง ดูมีสองรูออกมาสองรูเลยเหรอ
อืม ไหนสองรูล่ะ ไหนดูสิสองรูล่ะ เอามือบัง เป็นสองรูแล้วก็หมุนอ่ะเทขนมใส่ก่อนแล้วหมุนลองดูซิ
เปิดไม่ได้
เปิดได้ไหม
เปิดตรงไหน เนี่ย
หมุนไหม ไม่หมุนข้างบนอ่ะ
ไม่ เจอแล้ว
หมุนแล้วก็เจอที่ล็อกมันไหม หมุน
หมุนแล้วอันนี้มันออกมาให้
มันเกี่ยวกับหมุนข้างบนไหมเนี่ยเธอก็ดึงออกจากข้างล่างเลย อ่ะแกะใส่แล้วก็ลองดูมันเป็นอะไรขนมอะไรนะ
หมากฝรั่งหรือเปล่า
กัมมี่อ่ะ
เขาน่าจะล้างมาให้แล้วมั้ง
จ้ะ
นี่โควิดอยู่ เสร็จเรียบร้อยต่อไปก็ทำอันเดียวกัน ที่จริงไม่ต้องหมุนก็ได้
ใช่ข้างบนแกะไม่ได้ใช่ไหม
อืม ค่ะ
เออยังไงอะ
<laughs> มันเยอะไม่เท่ากันเลยอ่ะ
จริงอ่ะ
อืม
นับแล้วเหรอ
ยังไม่รู้ น่าจะเท่ากันนะ
อ่ะขยะขยะมานี่นะ ไหน โอเค
หมุนก็หมุนแบบนี้
ไหนเดี๋ยวยังไม่เห็นเอาก็หมุนหันมาทางนี้สิหันมา เดี๋ยววางตรงนี้แล้วก็หมุนให้ดูสิอ่า อ่าหล่นลงมาแล้วหนึ่งเมตร อ่ามองไม่เห็น
บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดให้ด้วยเอ้ย
บายบายสวยๆสวัสดีสวยๆ
บ๊ายบายอย่าลืมกด บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเจี๊ยบจุ๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยว หันหน้ามาหน่อย